ในตอนที่กูฝึกฝนตัวเองแต่ว่าพวกมึงยังเอาแต่เซ็กกูเลือกจะพูดทุกอย่างให้มันเป็นจริงให้มากกว่าเทคและกูอยู่เหนือเอามือทุกอย่างไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาเช็คมึงช่วยดูตัวเองทีกูเห็นมึงโลคาแต่มึงบอกวันนบีแต่แก๊งกูติดชายก็เมียมึงชอบกูอ่ะอุ้ยต่อยติดร้ายขอโทษจริงๆนะเว้ยเมียมึงติดชายต้องไปถามว่าต่อยไอ้เชี่ยตอนนี้
Welcome to Fuk Frik Remix.
ครับ
ว่า
แก๊งลุงอ่ะมันมีคนเลื้อนใส่พวกผมอ่ะ
แก๊งมึงก็มันก็มีคนเลื้อนใส่พวกกูเหมือนกันอ่ะ
ผมให้เกียรติลุงนะลุง
ตามใจ
ว่าอะไรนะ
ใช่ไหม
ว่าอะไรนะ
ครับลุง ก็เมื่อวานนี้ลุงบอกว่าให้ผมไปทำอะไรเรียนเกรดใช่ไหม
อ่า
และทีเนี้ย มันมีคนมาแทงผมอยู่กาลาดผมบอกว่าเอาผมเรียนเกรดอยู่บอกว่าลุงบอกให้ผมมาเรียนเกรด แล้วก็ยังแทงมันบอกว่าลุงไหนลุงไหน
อ่า
อย่างนั้นแสดงว่าคำพูดลุงก็คงไม่ศักดิ์สิทธิ์อะดิ
ใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใส่โม่งอะครับ3-4 คนเลยแล้วก็มีคนนึงขับ มาพอดีบอกว่าเออให้ตอนมาเรียนไปก่อน
อ่าฮะ มันไม่รู้ไง
มันยังถามเลยว่าลุงไหนผมก็บอกลุงแก๊งเดียวกับคุณนะไงครับ
มึงไปทำอะไรเขาก่อนไปล่ะ
ทำผมยังไม่รู้จักเขาเลยครับ ผมก็บอกเขาแล้วผมก็จุกหนีเขา
ถ้ามึงไม่ทำอะไรมันก็ไม่คงทำอะไรมึงหรอกมั้ง
ไม่ทำยังไงวิ่งมันจะเปิดผมอยู่นะครับ
ได้ไปพูดอะไรใส่มันปะ
ก็เขามาแทงผมผมก็บอกไปอย่างนั้นก่อนครับผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยครับ
ไม่หมายถึงก่อนที่จะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรก็ลุงบอกให้ผมมาเรียนผมก็เอารถลุงมา
ไม่ใช่หมายถึงได้พูดอะไรใส่เขาหรือเปล่า
ตอนไหนอะครับ
ก่อนที่จะโดนแทงอ่ะ
ยังเลยนะครับวิ่งมาเขาจะมาเปิดเลยเขาจะมาแทงผมเลย
เหรอ
ใช่ครับผมก็บอกว่าลุงให้ผมมาเรียน
ใครคนไหนอ่ะ
อย่างเดียวเลย
ใครได้ใครวะมึงรู้ว่าใครได้ไปเรียกมันมาดิ
ใส่ชุดแกงป่ะใส่ชุดใช่ไหม
ใส่ชุด ใส่โม่งดำอ่ะ
Welcome to Sukflix Remix.
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เอาแล้วทำไมเย็นชาน้ำเสียง
อ่ะลุง ลุงครับ อันนี้ลุงให้รถคนอื่นเขายืมขับด้วยเหรอแลมโบของลุงอะอะไรเนี่ยใช่แลมโบของลุงมาครับ
ไหนอะ กูให้มันไปแล้ว
อ๋อ ให้ง่ายเกินเนาะครับเนาะ
มันสลับ ไม่มันสลับกันใช้อยู่แล้วของมันเป็นของแก๊งไง
อ๋อครับลุง
มันก็สลับวนเวียนกัน
ขนาดคำพูดลุงยังศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนี้ยไอ้นั่นผมบอกไปแล้วว่าแบบเออแสดงว่า ลุงไม่ได้บอกกันเนี่ยลุงบอกว่าลุงบอกไปแล้ว ผมยังงงเอาง่ายๆเอาจนผมแบบเกือบตายอ่ะแล้วผมก็ไปกระโดดจุกจนผมตายเองอ่ะ
เหรอ เหรอ มันไม่ได้ยินมั้งเมื่อวานอ่ะเพราะมันอยู่กันไม่กี่คนไงก็บอกคนที่อยู่ตรงนั้นไง
ครับลุง ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปลุงก็อันนี้ให้ผมเลยก็ได้นะครับ
อะ
ก็ตีผมเลยก็ได้ครับลุงผมก็
เอาแบบไหนอ่ะมึงต้องการแบบไหนอ่ะเวลาตีมึงอ่ะเอาแบบปานกลางเอาแบบอ่อนโยนเอาแบบว่าใส่สุดชอบแบบไหนอ่ะ
รถลุงแรงขนาดไหนก็เอาสุดขนาดนั้นแหละครับลุง
อื้อหือไอ้ต๊อด
เอาสุดเอาสุดแบบเมื่อวานได้ไหมแบบว่ากูขังมึง
เต็มสกู๊ด
โอ้ยอยาขนาดนั้นไม่เอาลุงอย่างนั้นไม่เอา
ตั้งแต่ ไม่ถ้าจะให้กูเล่นสุดมึงกลัวเหรอ คนไม่มีอาวุธอ่ะมึงจะให้กูอุ้มเพื่อ
มันก็หยามก็ศักดิ์ศรีคนไม่มีเกินครับลุง
ไม่มึงต้องการแบบไหนมึงจะอ่อนโยนเอาปานกลางเอาแบบไหน
อย่างน้อย ก็เอาร่างเหมือนพวกน้องๆนั่นแหละครับมันจะได้ไม่เอารัดเอาเปรียบน้องดี
อ่าฮะ
ครับลุงแต่ว่าอย่าขังผมไว้ก็พอ
เอาไอ้เหี้ยมันก็ต้องขังอยู่แล้วอ่ะถ้ามึงอยากได้แบบน้องๆอ่ะ จะได้ไม่เอารัดเอาเปรียบไงถ้ากูเล่นแบบพวกน้องๆใช่ไหมล่ะแบบน้องๆเงี้ยที่พวกมันตีกันปกติก็ต้องขังไงต๊อด
โอ้โหผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยลุง
ไม่มึงกลัวเหรอมึงกลัวเหรอ
ก็กลัวอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวอ่อนโยนให้ก็ได้ต๊อดสำหรับมึงคนเดียวนะ
แต่ว่าก็ตีปกติแต่ขอไม่ขังได้ไหมครับลุง
อ่ะได้ได้ได้ก็เรียกว่าก็เรียกอ่อนโยนไงก็เรียกอันนั้นอ่ะเรียกว่าอ่อน
ผมก็อยากสนุกบ้าง
สวัสดีครับพี่ชายเย
โยน อันนั้นเรียกว่าอ่อนโยนอุ้มปกติแล้วกันนะถ้าอย่างนั้นอ่ะไม่ขัง
โอเคได้ครับลุงลุงจะไหวเริ่มเมื่อไหร่อ่ะผมจะได้บอกน้องๆเลย
เนี่ยพวกกูก็ไหวแล้ว
แต่ว่าผมก็แปลกใจกันแก๊งลุงนะแบบคนมีบางคนนิสัยดีนะครับ แบบผมเป็นแบบ
มันก็ มันก็มีหมดแหละ
ทำไมมันอยู่ต่อหน้าลุงแล้วมันชอบแบบว่าโชว์พลังใส่ผมอะ
ไหนอะ
มีมันมีเดี๋ยวมีตัวแหลมผมจะถ่ายไว้ให้ลุงแล้วกัน
เออมึงไปถ่ายมา
อยู่ผมเลยบอกว่าเอาใส่สูตร JAK แล้วมีพลังเหรอ
เหรอเออ
มันจะชอบโชว์อีโก้ให้ลุงเห็นผลงานมั้งเนี่ย
ไม่ค่อยมีนะตอนอยู่กูอะ
มีลุงอาจจะไม่เห็น มันเป็นอย่างนั้นครับ
อะไรบ๊อบ
มันว่า JK เลื้อนอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชอบสิ่งใดอย่าไปทำสิ่งนั้นกับเขาเฮ้ยถ้าไม่ชอบสิ่งใดอย่าไปทำสิ่งนั้นกับเขาพอดีอาจารย์ดรไอน์สไตน์สอนมาแล้วจะกลับบ้านยังเนี่ย
ยังครับยัง
แล้วเขาก็ลงไปเติมกัน
ใกล้ถึงเวลาแล้ว
ในบอย
แล้วพวกมึงทำอะไรกันนะว่างเหรอ
ใช่ครับว่าง
ลุงพร้อมยังอ่ะ ผมจะได้ขับไปก่อน
ให้กูไล่เลยเหรอ อ่ะได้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 เอาเดี๋ยว
เอางี้
ว่ามา
ขออย่างหนึ่งขอแท็กคันไหนก็ได้กันหนึ่งผมไปกับพี่ผม ได้ไหมครับ
เพื่อ
ให้ผมได้หนีหน่อยไงคันนี้มันหนีไม่สุดอะดิเผื่อได้หลุดได้อะไรอย่างงี้ไง
ของอาจารย์บอล32ที่แรงที่สุดในประเทศนะมึง
ให้จูนสองสามรอบเลยอ่ะ
32จูนเลยนะ
32จูนเลยนะ
เออจูนสองรอบด้วย
พี่ลงซ่อมก่อนพี่งั้นลงซ่อมก่อน
เออ
พี่ชายรออยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวผมเอง
มึงทำอะไรเนี่ย
กูว่าจะเอาพี่เปาหายอยู่พอดีอ่ะวันเนี้ย
จริงครับ
เฮ้ยถ้าพี่เอาพี่ผมเอาผมดีกว่า
น่าเอาให้หาย
งั้นขังมึงนะงั้นขังมึงนะ
คนเนี้ย
ได้ขังผมก็ได้ครับ แต่อย่าอะไรกัน
ไม่นอนนะ
ได้ครับ
เฮ้ยสุดยอดว่ะไอ้สัตว์นี่นะถือว่าทำไมเขาแบบรักมึงตายขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ยคนเนี้ย
รักเกิน
กูอยู่กับเขามาต้องนานไอ้เหี้ยเขายังไม่รักกูเท่านี้เลยไอ้สัตว์
จริงจริง
เยอะ
ไม่เท่ากัน
พี่เปาขึ้นมาพี่
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเดินมาพี่ไม่ต้องเดินมาพี่ขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถไป
พี่ไม่ต้องขึ้นรถเลยพี่ไปเถอะพี่ผมอยากทำพี่พี่อย่าเลยอย่าขึ้นผมอยากทำพี่ผมขอร้องเลยได้ปะขอร้องได้ปะผมอยากทำพี่เลยอ่ะผมอยากเอาพี่หายอ่ะอาวุธก็ต้องขึ้นไปต้องยากอ่ะพี่เปล่าพี่ไปอยู่กับDGเหอะเชื่อผมดิอย่าขึ้นเลยพี่ ไม่
จริง
ไม่
จริงจริงจริง
ไม่ตอส
ลูกพี่ก็อยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวผมเอง
เออขึ้นไปเถอะพี่เปาขึ้นไปเถอะอย่าเดี๋ยว
หลบดิตอสหลบดิไปดิเขาไม่ได้มันบ้า
รถเขาแรงทุกคันมันอยู่ที่หลัง
ไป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 
ตาม
เย็นเกียสายเหินไปอ่ะ ตอนขับรถเก่งอ่ะเนี้ยไอ้เหี้ยดูดิ
พังแล้วพังแล้ว
ซ่อมก่อนไหมตอดซ่อมก่อนเปล่า
ซ่อมก่อนก็ได้ครับลุง
อีก่อนอีก่อนอีก่อน
ไอเอฟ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 
ผมมีครับ ถ้าว่าเดี๋ยวต้องไปเอาแท็กของน้องมามั้งจะได้ไม่หลุด
เออ
ถึงจะได้รอดลายเขาด้วย
จอด
ขับกดดันมันดีกว่า
รักลุงครับ
รอดยากไอ้เหี้ยเอาคอมแม็กอะ เอาคอมแม็กอยู่ทั้งคนอะไอ้สัตว์จะเอาอะไรมารอดไอ้เหี้ยกูถามจริง เฮ้ยไปดักข้างหน้าดิมันจะขึ้นรถทางซ้ายมันจะขึ้นรถพวกนู้นไปดักข้างหน้า
ไปดักข้างหน้า
ไอ้เหี้ยฮาวะ อยู่ไหนอะ
ไปสุดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่ายเองเดี๋ยวกูว่ายไปเอาไปเองเอาเลย พวกนี้มันต้องโดนกูไม่ต้องใช้ถังดำน้ำหรอกไอ้สัตว์ เอาพี่เปาดีกว่าไอ้เหี้ย
1 ปีแล้ว
น้ำดมน้ำไปเร็ว
มานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงไปดิมึงขึ้นไอ้ต๊อด เฮ้ยมายังไงวะ ไอ้มาไวจังเลยไอ้ต๊อด ต๊อดมาไวเกินไอ้ต๊อด รอลุงใจเย็นลุงอิบก่อนไอ้ต๊อด
ลุงของพี่ชายผม
ไอ้ลุง ลุง
ว่าไง
ผมทำอะไรผิดอ่ะ ลุงอย่าทำผมแบบนี้ดีผมกลัว
โทษทีสีมันคนละสูตรกัน
ปลามันเต็มเลยครับผมกลัวลุง
ผมถามพี่หน่อยเดถ้าผมไม่อยู่ JK อ่ะแล้วพี่ไม่อยู่ดัมเบิลเฮดอ่ะเราจะตีกันไหม
อะไรนะ
ถ้าผมไม่อยู่ JK อ่ะแล้วพี่ไม่อยู่ดัมเบิลเฮดอ่ะเราจะตีกันไหม
ไม่อยู่เหรอ
ใช่
ต่างคนต่างไม่อยู่เหรอ
ใช่
ไม่ตีทำไมอ่ะ
เออ
แต่ผมต้องขออนุญาตสู้ลุงนะครับ
เชิญครับ
ครับ
ใส่เกาะรอละ
ครับ นี่จะพาผมไปไหนครับ
ขึ้นฝั่งก่อนครับเราจะปล่อย
โอเคครับปล่อยไปไหนครับ
นี่ไงปล่อยสู้ตรงนี้ครับแต่ต้องขึ้นฝั่งก่อน มาแล้วแขกมาแล้วทุกคน
ลุงอุ้มพี่เป่ามา เอาดิเอาดิ
เฮีย
เอาดิ
วัน
ประ
มาณหนึ่งอ่ะ
ยิงใครก็ได้ยิง
เอาพี่
ไหวชิว
อุ้มไปดิ
ตติ ไอ้นี่กลับไปเซ็ตบ้าน
มาห่อ
ที่ผม มองไปห่อ รีบกลับไปเซ็ตบ้านนี่บอก
ใครก็ขึ้นมาอีกคนนึงอ่ะ
ครูพิงค์อันเนี้ย
ไปเลย
ไปส่งบ้านเดี๋ยวผมเอา48ลากให้
Let's go.
ไปลากนี้ไปได้ศพหนึ่งอ่ะ
ไปไป ไอ้เอาศพไปไหนแล้วอะ
ไปแล้วไอ้กลัวไปแล้ว
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยดับ สัตว์ ไอ้ตอนมันว่ายไปไหนของมันไว้อะ เอาไอ้เหี้ยกดผิด
หวัดดีครับพี่เอส 2 เดือน
เขาจะปล่อยให้สองตัวบิ๊กบิ๊กโดนอุ้มอ๋อไดมอนเฮดอ่ะ น่าจะว่าไม่ไกลจากนี่หรือไปบ้านซิกซิกอะ หรือจะวนกลับไปที่เดิมอ่ะนั่งดูก่อน หาเข็มในมหาสมุทร ไม่ไหวไกลมาขนาดนี้ น่าจะวนกลับไปที่เดิม ไม่เจออ่ะ อันนี้ผมบอกให้อันนี้เล่นเบาๆสุดแล้วนะอันนี้ผมบอกเจอพวกต๊อตติเจออะไรเบาเล่นเบาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือมันเป็นการที่เล่นเอาชนะกันอะ ไม่สนละ สมัยก่อนนี้โดนด่าพ่อตายอ่ะไอ้เนี่ย ทักด่าทุกวันอ่ะ ช่วงนี้ถือว่าเบาๆอ่ะ เมื่อก่อนนี้ลูปห้ามนอนอะตีกันอะ ลูปห้ามนอนอะ มึงตื่นมาบอกด้วยอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ย
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง